พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมเนี่ยเหมือนได้เสียงฝีเท้ามาจากด้านหลังผมนะ นี่ผมได้ยินเสียงคุณยายนะเสียงที่คุ้นเคยนะ คุณยายก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม คุณยายครับ คุณยายลำดวน ครับผมผมหายดีแล้วแต่ว่า แต่ว่าผมเอ่อเป็นห่วงยายเนี่ยเพราะอากาศหนาวด้วยพวกดวงวิญญาณอะไรเนี่ยมันโดนกักขังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถไปช่วยผมปลดปล่อยได้ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดาChannel เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมได้ขึ้นมาหายายนะครับผมก็ซึ่งยายแก่ที่อาศัยอยู่กับหลานตามป่าลำพังนะซึ่งผมวันนี้มาขอความช่วยเหลือนะไม่รู้ว่ายายแกเนี่ยจะช่วยเหลือผมหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะมา เรียกให้คุณยายเนี่ยไปช่วยแปลว่าช่วยดวงวิญญาณของน้องที่โดนกักขังไว้นะที่ยายจอมขมังเวทเนี่ยกักขังวิญญาณไว้นะไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมก็ขึ้นมาหายายนะ ไม่รู้ว่ายายยังอยู่แถวนั้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้มา สักพักละแล้วก็ผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะหายเป็นไข้นะไม่ค่อยสบายนะพี่ก็ บวกกับงานไลน์ด้วยนะก็ไม่ได้ถ่ายให้คลิปถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่ๆได้รับชมนะครับผมก็หายไปนานเลยนะครับผมโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเข้าไปหาคุณยายกันนะครับผม ก็เข้ามาถึงทางเข้าในป่าแห่งนี้นะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ ต้องบอกว่า บริเวณหน้าที่ผมไปหาคุณยายเนี่ย ก็เอ่อ ต้องเรียกว่าแถวนี้พวกสัตว์ป่าก็เยอะนะพี่ๆเพราะว่ารอบก่อนที่ผมมาผมเจอพวกมูลสัตว์เนี่ยนะแล้วก็รอยเท้าขนาดใหญ่เลยนะครับผม เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่าย คลิปเด็กๆให้พี่เอ่อ เอฟ ซี ได้ดูนะเพราะว่า น้องมดน้องข้าวโพดเนี่ยช่วงนี้ติดเรียนกันด้วยนะครับผมไม่ได้ถ่ายให้พี่ดูเลยแล้วก็ อ่าน้องพัดน้องพัดก็ตอนนี้ก็อยู่กับอ่าป้าบัวนะก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะพาเด็กๆเนี่ย ไปอ่าไปไล่นะ ไปดูไปชมสวนแล้วก็ไปเรียนรู้กันนะครับผมก็พี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะคิดถึงน้องๆกันนะครับผม ใบไม้แห้งนะครับ เออเออ วัน โอ้โห เสียงนก ผมตกใจเถาวัลย์นี่มากเลยพี่ เสียงอะไรอะ เหมือนมีคนเดินตามผมตลอดเวลาเลยพี่ไม่รู้ในกล้องนั้นได้ยินเสียงหรือเปล่านะ โอ๊ย ไม่ได้มานานเลยนะ โอ้ยใบไม้เนี่ยชุกชุมนะ กลัวอย่างเดียวเลยกลัวพวกสัตว์ป่าพวกงูนะ มีรอยเท้าเมือง รอยเท้าสัตว์เลยนะ มีการขุดคุยขุดคุยฝั่งนั้นน่าจะเป็นพวกไก่ป่านะครับ นี่นี่รอยขุดคุยนะพี่ น่าจะเป็นพวกไก่ป่า ผมว่านะเอ้ย น่าจะเป็นพวกสัตว์ป่าของคิดเองแหละ โอ้ย โห มองเพลินๆคิดว่าผักหวานป่านะพี่พี่ ไม่ใช่นะเป็นหนามเต็มตัวเลยอะ โอ้โหมีปลวกขนาดใหญ่เลยนะ ข้างๆนี่สะอาดนะพี่เจอไหม เจอปลวกในป่าเงี้ยเราห้ามไปเหยียบหรือว่าห้ามไปเยี่ยวใส่เด็ดขาดนะพี่ ของอ่าปลวกป่าเนี่ยถือว่าแรงอยู่นะ เพราะว่ามันมีแบบเรื่องเล่าที่อ่า คนในอ่าเขาเรียกว่า คนไปเที่ยวป่าแล้วเจอ พวกอ่าปลวกเนี่ยเขาไปเหยียบมั่ง ไปเยี่ยวใส่มั่งก็ กลับมาจากบ้านเนี่ยก็เป็นไข้ ไข้สั่นหนาวสั่นเลยนะเหมือนโดนหลอกมาอย่างนั้นเลยครับพี่ๆแล้วก็บางบางท่านก็สบายแบบไม่มีสาเหตุอ่ะไม่สบายแบบแบบไม่มีสาเหตุเลยนะ ปลวกป่าเนี่ยถือว่าแรงนะคะพี่ นี่นะ ก็อย่าเยี่ยวสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็จะไปเหยียบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย โอ้โอ้โอ้ ไม่รู้หมาใครนะที่อยู่ทางนู้นนะครับผม โอ้โอ้โอ้ ผมดันเจอหมานะ โอ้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  เห่าตกใจเลย มันใกล้จะถึงแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นหมาของนายพรานหรือเปล่านะ คุณยาย โอ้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  โอ้โหไม่ได้มานานใบไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้งมากเลยนะ หมาของนายพรานหรือเปล่าไม่รู้นะวิ่งเตลิดไปแล้วนะครับ คุณยาย โอ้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  มาดีมาดี เอ๊ะ เฮ้ย โอ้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  โอ้เสียงซะใหญ่เลยอะ น่าจะมีหลายตัวด้วยนะ คุณยาย คุณยายอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ วันนี้นะผมไม่ได้มือมามือเปล่านะครับผม นี่ผมได้เตรียม เสื้อผ้ามาให้คุณยายเพิ่มนะก็มีขนมให้เจ้ากองกอยด้วยนะครับผม โหหมาเห่าเสียงดังมาก เฮ้ย เฮ้ย มาดีมาดี <coughs> เสียงอะไร น้ำใสนี้แห้งไปนะพี่ๆ เราได้น้ำจะไหลผ่านตรงนี้นะ โอ้ย มาถึงตรงนี้ลมตีเย็นเยือกเลยนะ อากาศหนาวมาก คุณยายครับ วันนี้ผมมาขอความช่วยเหลือนะ คุณยายอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ เจ้ากองกอย เจ้ากองกอย วันนี้พี่เอาขนมมาด้วยนะ เจ้ากองกอย ตอนนี้หมาเขาเสียงดังมาก ไม่รู้ว่าเป็นหมาของนายพันหรือเปล่านะครับผม มีอยู่สองสามตัวเลยนะ ทุกทีผมมาไม่เคยแบบ มีหมามานะ แต่รอบนี้มีหมามาด้วย แล้วคุณยายเนี่ย ปกติถ้าผมอยู่แถวนี้ผมเรียก คุณยายก็จะออกมาไวมากเลยนะ รอบนี้รู้สึกเงียบๆเหงาๆยังไงไม่รู้นะครับผม ไม่รู้คุณยายยังอยู่บริเวณนี้หรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวมารอคุณยายสักพักหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ย จะช่วยเหลือผมหรือเปล่านะครับผม พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมเนี่ยเหมือนได้เสียงฝีเท้ามาจากด้านหลังผมนะ นี่ผมได้ยินเสียงคุณยายนะ เสียงที่คุ้นเคยนะ คุณยายก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม คุณยายครับ คุณยายลำดวน โอ้โห ใส่เสื้อที่ผมเคยให้มาด้วยนะ เป็นเสื้อที่พี่ เอฟ ซี เนี่ยส่งมาให้ผมแล้วผมแบ่งปันกับคุณยายนะครับ นู่นเสื้อแขนยาวนู่นนะ
ไอ้หนูเอ้ย
มีแบบหลายตัวมาก ผมก็เลยมาแบ่งปันนะ คุณยาย
เออ
คุณยายลำดวนใช่ไหมครับ
เออเออ
โหทำไมยายลำดวนมาทางนี้ล่ะครับ
ฮะ
ทำไมยายลำดวนมาทางนี้ล่ะครับ
ยายอะไปหาของกินมา
อ๋อช่วงนี้
มาจากทางนู้น
อ๋อช่วงนี้พวกผลไม้หายากนะเพราะ
เออ
มันแรงมาก
ไอ้หนูมานี่ดิ
ยายแล้วที่พวกข้าวสารอะไรที่ผมเคยให้ไว้พวกมาม่าหมดยังครับ
แล้ว
ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่อยู่
อ๋อ โอ้ย
เอ็งมาทำอะไรที่นี่รู้ไหมที่นี่มันอันตราย
มาเที่ยวหาคุณยายครับ
รู้ไหมว่าพรานเยอะ
พานเยอะใช่ไหมครับผมก็ว่าอยู่ทำไมทำไมหมามันมา สองสามตัวรอบเนี้ยผมเจอ
เป็นหมาของนายพราน
อ๋อผมเจออยู่ครับ โอ้ยผมยายสวยมากนะ ยายใช้อะไรเหรอครับ
ก็ใช้ยาสระผมใช่ไหมที่เองเอามาให้อ่ะ
โอ้ย หมดยังครับ
ยังมีอยู่
อ๋อ ผมยายสวยมากพี่ แต่แกเนี่ยก็ชอบทำตัวลึกลับนะแต่แกก็
เองมาทำอะไรหรือ
ผมจะนำเอานำเสื้อผ้ามาให้มาให้ยายเพิ่มครับให้เจ้ากองกอยด้วยแล้วก็มีขนมมาให้เจ้ากองกอยด้วยครับ
อืมขอบใจขอบใจ
กองกอยไม่อยู่เหรอครับ
ไม่อยู่
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องหน่อยนะ
ได้
โอ้ยไม่เจอยายนานเลยเนาะก็ของที่ผมซื้อตุนไว้เนี่ยก็ยังอยู่นะคะผม คิดว่ายายย้ายที่แล้วซะอีก ยายสบายดีไหมครับ
สบายด
โห
ี
อากาศหนาวมาก เดือนนี้เป็นอ่าปีนี้เป็นปีที่หนาวนานมากเลยนะยาย
ใช่
โห หนาวกว่าปีที่แล้วอีกเนาะ แล้วก็หนาวนานมาก ยายดูแลสุขภาพด้วยนะ
เออเออเองด้วยนะ
โอ้โหผมนี่ไม่สบายมา สองสามวันเลยแล้วก็บวกกับทำไร่ด้วย ทีนี้มีเก็บแตงไหมครับยาย
อืม กินยาด้วยนะ
ครับผมผมหายดีแล้ว แต่ว่า
ดีมาก
แต่ว่าผมเอ่อเป็นห่วงยายเนี่ยเพราะอากาศหนาวด้วย ก็ผมก็เลยนำยามาให้ด้วยพวกยาแก้ไอแล้วก็แก้ไข้นะแล้วก็น้ำมูก อยู่นี่ นี่นี่ อยู่นี่กล่องนี้นะ
ขอบใจมากนะ
แล้วก็มีขนมฝากเจ้ากองกอยเล็กน้อยนะ มีถั่วด้วย นี่เจ้ากองกอยน่าจะชอบ ก็มีของเล็กๆน้อยๆนะยาย ผมไม่ได้มาฝากเยอะ
อืม ขอบใจมาก
มาม่าข้าวสารก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่
อะไรล่ะที่ อ่าคุณยายบอกว่าที่คุณยายอยู่ยังพอมีน้ำอยู่ใช่ไหม เป็นน้ำคล้ายๆบาดาลใช่ไหมที่ยายขุดเองกับมือใช่ไหมโหผมอยากเห็นมากเลยเนาะ ก็ เป็นเอ่อเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณยายด้วยแหละคุณยายบอกยังไม่ให้ไปผมก็ยังไม่อยากไปนะ รอก่อนก็ได้รอให้คุณยายแบบไว้ใจผมหน่อยก็ได้ โอ้เจ้ากองกอยสบายดีเนาะ
สบายดี
พอผมพอไหมที่ผมนำมาให้
พ่อพ่อ
โอ้โหขนาดที่บ้านผมนี่ ยายบ้านผมเนี่ยสิบสามองศานะปีเนี้ย
หนาวมาก
โอ้หนาวมาก ยายได้ก่อกองไฟกันไหม
ออกกลางคืนค่ะก็
วันนี้ผมไม่ได้มีอะไรมามากก็มีของฝากเล็กน้อยแล้วก็มาขอความช่วยเหลือยายครับ
อืมความช่วยเหลืออะไรล่ะ
ยายเนี่ยเคยบอกว่ายายเนี่ยเคยเป็นหมอผีมาก่อนใช่ไหมเคยเล่นของมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ตอนนี้พวกมนต์ดำอะไรข้าไม่อยู่แล้ว
อืมผมไม่ได้อ่ายายยุ่งเกี่ยวพวกมนต์ดำหรอกครับแต่ว่าผมก็จะมาปรึกษากับยายว่าถ้าพวกดวงวิญญาณอะไรเนี้ยมันโดนกักขังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถมาช่วยผมปลดปล่อยได้ไหมครับ
ได้สิเองช่วยเหลือข้าเยอะแล้วข้าก็ต้องช่วยเอง ถ้าอย่างนั้นข้าทำให้ได้แต่ถ้าเป็นช่วงมนต์ดำคุณสายข้าไม่ทำแล้ว
ครับครับยายก็แก่แล้วเนาะ ผม
ได้แก่แล้ว
คือผมอ่ะต้องการช่วยเด็กคนหนึ่งนะแต่ผม ผมรู้ว่าน่าจะโดนกักขังทรมานมากแหละ เป็นต้นไทรใหญ่ น่าจะเป็นพันปีแหละ แบบว่าประมาณสิบคนโอบอะยาย แบบอย่างใหญ่นะ
อืม
แต่มันอยู่อ่ากลางป่าลึกเลยแหละ กลางป่าลึกมาก คุณยายไม่รู้ว่าจะเดินไหวหรือเปล่านะ แต่ว่าผมว่าเนี่ยยายน่าจะเดินป่าเก่งกว่าผมแหละ ยายพอไปช่วยเหลือผมได้ไหมครับ
ได้ดีวันไหนดีล่ะ
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ยายไปพรุ่งนี้เลยครับ
ได้ได้
พรุ่งนี้นะครับยาย
ได้สิหนู
ผมก็ ผมก็ไม่อยากรบกวนเอ่อคุณยายเยอะเพราะคุณยายก็ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอากาศอย่างนี้นะ ให้ยายพักผ่อนนะ ถ้าแบบเอ่อ มาม่าข้าวสารอะไรหมดเนี่ย ผมมาหายายทุกครั้งนะบอกผมได้นะ รู้ไหมครับ
หนูขอบใจมาก
ผมมีผักด้วย เดี๋ยวรอบหน้าแตงกวามันเก็บได้แล้วนะ
เออ
แล้วก็พริกด้วย ผมจะมาฝากนะ
ขอบใจมาก
แตงกวาแตงกวาทำแกงจืดอร่อยมากผัดไข่ให้เจ้ากองกอยก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมซื้อไข่มาฝากนะ
อืม อืม
ขอบคุณยายมากเลยนะครับ
อืม
อันนี้ย่าม
ขอบใจมากเลยเนาะ
ย่ามเนี่ยผมให้นะเดี๋ยวรอบหน้ายายเอามาคืนผมได้นะ เพราะเป็นย่ามรักของผมเลย เพราะว่าแม่ผมให้มาในการทำไร่อะไรพวกเนี้ย
ได้ได้ขอบใจมาก
มีมีเสื้อเสื้อกันหนาว แล้วก็กางเกงขายาว แล้วก็มีขนมเจ้ากองกอยด้วยนะ
ขอบใจมากเลยเนาะ
ขอบขอบใจยายมากเลยนะครับผมที่ช่วยเหลือผมนะครับ
ไม่เป็นไร
ไปแล้วนะครับ
เออเดินทางปลอดภัยรีบๆกลับนะ
ยายทางเนี้ย <coughs> ผมก็มาทางนี้นะแต่ว่าผมเจอพวกเอ่อพวกรอยพวกสัตว์ป่าเดี๋ยวผมกลับทางนู้นได้นะ
ได้ได้
ทางนู้นน่าจะปลอดภัยกว่านะ
ได้
เดี๋ยวผมขอตัวลาแล้วนะครับยาย
เออขอบใจมาก
สวัสดีครับ
ดี
ยายโชคดีนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมารับยายที่นี่นะ โอ้ย ตั้งแต่ผมให้ยาสระผมยายไปเนี่ย ยายผมเนี่ยยาย ยายเนี่ย ผมดีขึ้นเยอะมากเลยนะ สวยงามมากเลยนะ ก็ยายเนี่ย ก็ตกลงนะคะผมที่จะช่วยเหลือผมนะ เพราะยายบอกว่า ผมก็ช่วยเหลือยายมาเยอะนะ เขาก็ แต่ถ้าเขาบอกว่า ให้ยุ่งเกี่ยวกับมนต์ดำอะเขาไม่ยุ่งนะ แต่ถ้าจะช่วยปลดปล่อยเนี่ย เขาทำได้นะ เขาไม่อยากจะสร้างเวรสร้างกรรมเลยนะ เพราะเขาอายุเยอะแล้วนะครับผม ไว้ผมมีโอกาสน่ะ อ่า ผมชวนแกช่วยเหลืออะไรสักนะผมจะให้แกเนี่ยลงไปไล่นะเผื่อแกเนี่ยอาจจะชอบนะครับผม ลงไปเที่ยวไร่บ้าง เพราะในไร่เนี่ยก็มีพวกผักเยอะนะครับผม ก็เผื่อเขาอยากทานผัก นะครับผมเพราะอยู่ในป่านี้ก็ไม่น่าจะได้ทานผักเยอะนะครับผม คุณยายครับ โชคดีนะครับ ผมกลับแล้วนะ ยายบอกกลับทางนี้ปลอดภัยกว่านะทางนู้นอาจจะโดนกับดักพวกนายพรานได้นะผมต้องขอตัว ลาเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ผมทำคลิปก็จะปรับปรุงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ